เตือนภัยใกล้ตัวกันหน่อยค่ะ เพื่อนๆอย่าไปหลงเชื่อใครจ่ายบิลค่าไฟให้กับใครง่ายๆนะคะ หลังๆค่ะมักมีคนโพสต์ Facebook ค่ะ บอกว่ารับสมัครหาคนจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟแทนให้ ยกตัวอย่างละกันค่ะ สมมุติว่ามี account ชื่อว่าในกอค่ะ โพสต์ว่าตัวเองนั้นมีบิลค่าไฟอยู่ สองพันแปดร้อย บาท ต้องการหาคนจ่ายจริงให้ แต่ว่าให้เงินจริงๆเนี่ย สองพันห้าร้อย บาท นายขอค่ะ บุคคลที่สอง อาสาสมัครขอจ่ายบิลค่าไฟในอัตรา สองพันแปดร้อย บาท เพื่อแลกกับการรับเงิน สองพันห้าร้อย บาทมา เพื่อนๆงงใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ แล้วนายขอจะได้อะไร ได้ค่ะ นายขอเนี่ยเขามีเครดิตอยู่ในแอปส้ม ชื่อว่า S Pay Later แอปพลิเคชันนี้มีเงื่อนไขก็คือซื้อก่อนจ่ายทีหลัง แต่ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะนายขอก็เลยใช้วิธีการที่ว่าใช้เงินเครดิตไปจ่ายบิลค่าไฟ และรับเงินสดจากนายกเอามาหมุนใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก่อนนั่นเองค่ะ ส่วนต่างที่ว่านายขอมาคิดคำนวณดูแล้ว ส่วนต่างเล็กๆน้อยๆ ถ้าหากเปรียบเทียบกับการไปกู้เงินนอกระบบมา อาจจะแพงมากกว่าการผ่อนจ่ายกับ S Pay Later นั่นเองค่ะ นี่คือวิธีการรูปแบบใหม่ๆที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะ ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องออกมาเตือนภัยค่ะว่าอย่าไปจ่ายบิลแบบนี้ให้กับใครนะคะ เพราะว่าคุณเสี่ยงอาจจะถูกเบี้ยวหนี้ได้ค่ะ เช่น นายขอจ่ายวงเงินตัดบิลไปแล้ว แต่นายกไม่ยอมจ่ายเงินสดให้ หรือ นายขอเนี่ยพอไปจ่ายบิลให้กับเขาแล้ว ไม่มีอัตราหรือว่ากำลังในการที่จะไปผ่อนจ่ายกับแอปพลิเคชันต่ออาจจะทำให้เสียเครดิตได้นะคะ